สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเข้าสู่การเรียนภาษาเวียดนามกับผมในวันนี้นะครับผมชื่อมิงผมมาจากเวียดนามนะครับ ในบทเรียนในวันนี้ผมก็เอามาสอนให้พี่น้องการนับวันแล้วก็การถามวันในภาษาเวียดนามนะครับเราเข้านะครับ ที่นี้ผมก็เขียนตามการออกเสียงของภาษาเวียดนามเป็นภาษาไทยนะครับเดี๋ยวพี่น้องมาอ่านสามารถอ่านง่ายๆนะครับอ่านได้นะครับ เอาเข้านะครับ วันจันทร์ ถือให้ วันจันทร์ถือให้ ถือให้ วันอังคารถือบ้า ถือบ้าถือบ้า วันพุธถือตื้อ ถือตื้อ วันพฤหัสบดี ถือน้ำถือน้ำถือน้ำ วันศุกร์ถือเสาร์ถือเสาร์ถือเสาร์วันเสาร์ถือใบ ถือใบถือใบ วันอาทิตย์ chủ nhật chủ nhật chủ nhật นะครับ chủ nhật นะครับ วันหยุดวันหยุด ngày nghỉ นะครับวันหยุด ngày nghỉ นะครับ ngày nghỉ วันนี้วันนี้ hôm nay hôm nay วันพรุ่งนี้ ngày mai ngày mai เมื่อวัน hôm qua hôm qua นะครับคำว่าวันหยุดนะครับเป็นวันวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะครับแล้วก็เวลาเพื่อนๆมาถามเราว่าวันนี้ไม่ไปทำงานนะครับเราก็จะบอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดก็คือไงงีนะครับไงงีนะครับ แล้วเราทบทวนหนึ่งครั้งนะครับ วันจันทร์ถือให้ถือให้ วันอังคารถือบ้าวันอังคารถือบ้าถือบ้า วันพุธถือตื้อ ถือตื้อ วันพฤหัสบดี ถือน้ำถือน้ำ วันศุกร์ถือเสาร์ถือเสาร์ วันเสาร์ถือใบ ถือใบ วันอาทิตย์ chủ nhật chủ nhật chủ nhật นะครับ chủ nhật นะครับ วันหยุด ngày nghỉ ngày nghỉ วันนี้ hôm nay hôm nay วันพรุ่งนี้ ngày mai ngày mai เมื่อวัน hôm qua hôm qua นะครับช่วงนี้เรามาตั้งคำถามนะครับ เอ่อคำถามว่า วันนี้วันอะไรนะครับภาษาเวียดนามก็เป็น hôm nay thứ mấy hôm nay thứ mấy การตอบก็คือ hôm nay là hôm nay là วันไหนนะครับวันไหนเราก็ใส่ hôm nay เรามาตั้งคำถามด้วยกันนะครับตั้งคำถามก็คือวันนี้วันอะไรนะครับภาษาเวียดนามว่า hôm nay thứ mấy hôm nay thứ mấy การตอบก็คือ hôm nay là thứ mấy นะครับเราใส่ว่าถือที่นี่นะครับ Thứ hai thứ ba thứ tư thứ năm thứ sáu thứ bảy chủ nhật นะครับเราใส่ที่นี่นะครับเวลาการตอบนะครับ เวลาเราตั้งคำถามว่า hôm nay ก็ก็ตอบเป็น hôm nay นะครับ hôm nay là ถ้าเราตั้งคำถามว่าวันพรุ่งนี้นะครับ Ngày mai thứ mấy เราก็จะใช้ที่นี่ว่า ngày mai นะครับ ngày mai là ngày mai là thứ mấy นะครับ thứ mấy ที่นี่เราใส่เข้านะครับ ngày mai là นะครับแล้วก็เมื่อวัน hôm qua thứ mấy นะครับเราก็ตอบว่า hôm qua là hôm qua thứ mấy hôm qua là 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 thứ mấy เราจะใส่นะครับ hôm qua thứ mấy ตอบว่า hôm qua là thứ mấy นะครับเราก็จะใส่thứที่นี่นะครับเราจะใส่thứ hai thứ ba thứ tư thứ năm thứ sáu thứ bảy chủ nhật นะครับเราใส่ที่นี่นะครับแล้วเราตั้งคำถามนะครับสำหรับวันนี้วันอะไรนะครับ Hôm nay thứ mấy นะครับ Hôm nay thứ mấy วันนี้นะครับ Hôm nay Hôm nay thứ mấy Hôm nay là chủ nhật Hôm nay là chủ nhật นะครับ là นี้ก็มีความหมายว่าเป็นนะครับวันนี้เป็นนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ Hôm nay thứ mấy ตอบว่า Hôm nay là chủ nhật นะครับตั้งคำถามว่าวันพรุ่งนี้นะครับ Ngày mai thứ mấy นะครับ Ngày mai thứ mấy Ngày mai là ngày mai là ngày mai là thứ hai นะครับวันนี้วันวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับแล้วพรุ่งนี้เป็นวันเป็นthứ hai นะครับ Ngày mai thứ mấy Ngày mai là thứ hai Ngày mai thứ mấy Ngày mai là thứ hai นะครับถ้าอยากจะถามว่าเมื่อวันวันอะไรนะครับเราจะใส่ว่าเมื่อวันเขาที่นี่นะครับเมื่อวันเป็น hôm qua นะครับ hôm qua thứ mấy hôm qua thứ mấy การตอบว่า hôm qua là hôm qua là thứ bảy hôm qua là thứ bảy นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์เมื่อวันเป็นวันเสาร์นะครับแล้วก็เราทบทวนหนึ่งครั้งนะครับ Hôm nay thứ mấy? Hôm nay thứ mấy? ตอบว่า Hôm nay là chủ nhật นะครับ Hôm nay là chủ nhật นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ Ngày mai thứ mấy? ตอบว่า Ngày mai là thứ hai นะครับ Ngày mai thứ mấy? ตอบว่า Ngày mai là thứ hai นะครับ แล้วก็เมื่อวัน Hôm qua thứ mấy? Hôm qua thứ mấy? ตอบว่า Hôm qua là thứ bảy นะครับ Hôm qua thứ mấy? Hôm qua là thứ bảy นะครับ thứ bảy นะครับ โอเคนะครับ เราทบทวนหนึ่งครั้งนะครับ วันจันทร์ thứ hai วันอังคาร thứ ba วันพุธ thứ tư วันพฤหัสบดี thứ năm วันศุกร์ thứ sáu วันเสาร์ thứ bảy วันอาทิตย์ chủ nhật วันหยุด ngày nghỉ วันหยุด ngày nghỉ วันนี้ hôm nay วันพรุ่งนี้ ngày mai เมื่อวัน hôm qua นะครับ ถ้าวันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมแล้วเพื่อนๆมาถามเราว่าวันนี้ไม่ไปทำงานหรือครับ แล้วเราก็จะตอบเขาว่า Hôm nay là ngày nghỉ Hôm nay là ngày nghỉ นะครับ โอเคนะครับ เราทบทวนหนึ่งครั้งนะครับ ตั้งคำถาม วันนี้นะครับ Hôm nay thứ mấy? Hôm nay thứ mấy? คำตอบว่า Hôm nay là là chủ nhật นะครับ Hôm nay là chủ nhật นะครับ Hôm nay thứ mấy? Hôm nay là chủ nhật นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ Ngày mai thứ mấy? ตอบว่า Ngày mai là thứ hai นะครับ thứ hai นะครับ Ngày mai là thứ hai นะครับ thứ hai แล้วก็เมื่อวันนะครับ Hôm qua thứ mấy? การตอบว่า Hôm qua là thứ bảy นะครับ thứ bảy นะครับ ในบทเรียนในวันนี้น่าจะพี่น้องก็จะเข้าใจง่ายๆแล้วนะครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องเอามาแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันที่ ใจที่กับเพื่อนๆคนเวียดนามทำงานเดียวกันหรือ เวลาเจอคนเวียดนามนะครับในบริษัทหรืออะไรต่างๆนะครับเราก็จะสามารถถามเขาได้ วันนี้วันอะไรนะครับในบทเรียนในวันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องที่มาเรียนด้วยกับผมนะครับถ้าพี่น้องอมีอะไรอยากจะถามแล้วก็มาแล้วก็ เขียนคอมเมนต์ที่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมมาแล้วก็ผมจะตอบแล้วก็อธิบายให้พี่น้องสิ่งที่พี่น้องยังไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ขอพี่น้อง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำต่อนะครับ ขอสวัสดีครับ